Car2Day Update
วูหลิงเปิดตัว Wuling Hong Guang MPV ไฟฟ้ารุ่นขายดีที่สุด โดยเปิดตัวครั้งแรกในปี 2010 และเจนที่ 2 ในปี 2018 ด้วยยอดขายรวม 5.91 ล้านคัน ทาง GM อ้างว่าเป็น MPV ขับเคลื่อนล้อหลังที่ขายดีที่สุดในโลก มาพร้อมกับตัวถังที่ออกแบบใหม่ และมีเส้นโค้งมากขึ้น รูปทรงใหม่ที่เพรียวบางกว่าเดิม กระจังหน้าแบบปิด ไฟหน้าทันสมัย และช่องรับอากาศเข้าที่กว้างและต่ำลง ภายในสามารถเลือกเบาะโดยสารแบบ 2 แถว 5 ที่นั่ง หรือ 3 แถว 6 ที่นั่ง ขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลัง ให้กำลัง 101 แรงม้า แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต ความจุ 32.6 กิโลวัตต์อาว วิ่งไกลสุด 300 กิโลเมตร ค่าใช้จ่ายในการวิ่งอยู่ที่ประมาณ 0.30 บาทต่อกิโลเมตร ลูกค้าที่ขับรถได้ถึง 42,000 กิโลเมตรต่อปี จะประหยัดค่าเชื้อเพลิง และค่าบำรุงรักษาได้ประมาณ 100,000 บาท เมื่อเทียบกับรถตู้ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปในระยะทางการวิ่งเดียวกัน ซึ่งหมายความว่าภายในเวลาเพียง 3 ปี เจ้าของรถจะประหยัดเงินได้เกือบเท่ากับราคารถ Wuling Hong Guang EV มีราคาเริ่มต้นราว 3.2 แสนบาท